สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมจะมาบอกวิธี ดัดแปลงรองเท้าแตะ รองเท้าแตะรัดส้นธรรมดานะครับ ซึ่งจะดัดแปลงเป็นรองเท้าปั่นจักรยานนะครับนี่ครับ ตัวนี้ตัวที่สวมใส่บันไดจักรยานนะครับ ขั้นตอนขั้นแรกเราก็ต้อง ใช้ ปากกานี่แหละครับ ขีดเส้นตรงนี้นะครับ ขีด ขีดให้มันเป็นรูปรูปตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ใช้ ใช้มีดนี่แหละครับซึ่งดัดแปลง ด้วยเป็นใบเลื่อยนะครับ นี่นะครับ เราก็ว่าแหวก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 นะทั้งสี่ด้านนะเจาะให้มันลึกๆนะครับ พอเจาะได้ที่แล้วนะครับเราก็ พอได้ที่แล้วก็อันนี้รองผ้าอันนี้สวมเข้าไปนะครับ เจาะฝังเข้าไปอย่างนี้นะครับ เจาะฝังเข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ เสร็จแล้วเราก็มาทากาวนะครับ มาทากาว ทากาวอย่างนี้นะครับ ซึ่งเป็นรองเท้าแตะทั่วไป
เก็บอกเลยใช้ได้
ครับเราก็มาทำการทากาวนะครับ ทากาวทากาวทิ้งไว้นะครับ ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้านาทีก็ใช้ได้นะครับรอให้กาวมันแห้ง นี่ก็เหมือนกันนะครับตอนนี้เราเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เจาะก็เป็นอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนเราก็ทากาวเข้าไป ทากาวเข้าไปนะครับ ทามันได้ทั้งสองข้างนะครับ ทากาวเข้าไป ซึ่งตรงนี้ลูกค้าเขาเจาะรูมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เจาะรูเพื่อจะทำการเย็บนะครับอันนี้เขาทำมาให้เรียบร้อยแล้ว แต่จะให้ผมเจาะมันเจาะไม่ได้หรอกครับผมมีหน้าที่ซ่อมและดัดแปลงอย่างเดียว อันนี้ลูกค้าเขาเจาะมาให้เรียบร้อย นี่เราเราก็รอเราแป๊บนึงเรากาวมันแห้งแล้วเราก็เย็บ เราก็จะทำการติดนะครับ คือติดเราก็ต้องทำ ใส่เข้าไปหลังจากที่กาวมันแห้งแล้วนะครับ สอดใส่เข้าไปครับตามเบ้าของมันฮะ ที่เราเจาะไว้เรียบร้อยแล้วนะ เนี่ยเป็นลักษณะนี้นะกดเข้าไปฮะ กดให้สนิทครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาเย็บนะครับก่อนจะเย็บเพื่อจะให้ง่ายๆเราก็ถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ ถอดตัวนี้ออกเพื่อสะดวกในการเย็บดึงได้มันจะได้ง่ายๆนะครับ อย่างนี้นะครับเราก็จะทำการเย็บเย็บตามรูนะครับเพราะว่า ลูกค้าเขาเจาะรูมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเย็บตามตำแหน่งนี้ไปเลยนะครับ เย็บก็ใช้ได้เบอร์สิบห้านะครับสีขาว นะครับเข็มจะเป็นลักษณะนี้ครับมันจะมีตะขออย่างนี้นะครับ ตะขอเข็ม ไอ้ได้เบอร์สิบห้านะครับ เย็บเราก็ทำอย่างนี้นะครับ เย็บตามรูนะครับเริ่มรูไหนก็ได้ครับแทงเข้าไปเลยนะครับ อ่า ดึงได้ก็ ให้มันยาวพอสมควรนะครับอย่าให้มันสั้นถ้าสั้นแล้วมันจะไม่พอนี่ก็เย็บตามตามรูนี่แหละครับ นี่นะครับแต่ข้างในจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับเย็บเข้าไปนี่นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ เป็นห่วงอย่างเงี้ยเอามือเอามือสอดห่วงนะครับแล้วก็ดึงตัวนี้เข้ามา มาแล้วเราก็ไม่แนบด้านหน้าบิดเกลียวด้วยนะครับแล้วก็แทงแทงตามรูนะครับแทงเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำด้านในนี่เราเราก็ทำอย่างนี้นะฮะ ทำได้ทำเป็นห่วงอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็คล้องเข็มอย่างนี้นะครับ นะฮะเดี๋ยวเราก็ดึงเข้าไปครับ ดึงเข้ามาทะลุตรงนี้ ตรงนี้เราเราก็บิดเกลียวครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ ครับนี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เย็บเข้าไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นรองเท้าอย่างนี้นะฮะเย็บเข้าไป ใกล้จะเสร็จแล้ว เย็บตามรูที่เขาเจาะมาให้ นี่นะครับ เย็บตรงนี้ก็เน้นให้บิดเกลียวหน่อยนะครับ ดึงเข้าไป ตรงนี้สอดห่วงแนบ แนบมาด้านหน้านะครับดึงเข้าไป ครับอีกสองเข็มก็จะเสร็จแล้วนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับเย็บเข้าไป นี่ก็เข็มสุดท้ายนะครับเสร็จแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ มัด มัดเส้นที่มันตึงๆนะฮะ เส้นที่มันเคลื่อนไหวไม่ต้องไปเย็บเย็บตรงที่มันเออมัดตรงที่มันตึงนะครับ เสร็จแล้วเราก็มัดเข้าไปเลย สามรอบก็ได้ครับ เสร็จแล้วเราก็ดึงครับ ดึงเข้าไป อ่า แล้วเราก็ตัดด้ายออก นี่นะครับ ด้านในจะเป็นอย่างนี้นะครับ ครับด้านในเป็นอย่างนี้นะครับเราก็ตัดออก ตรงนี้เราก็ตัดออกครับ นี่นะครับ ตัดออกโอเคนะครับ นี่นะครับมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ซึ่งเป็นรองเท้า ซึ่งเป็นรองเท้า รัดส้นธรรมดานะครับที่จะดัดแปลงมาเป็นรองเท้าจักรยานนะครับ นะครับดูลักษณะนี้นะครับ รองเท้าจักรยาน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาสายสอดไว้อย่างเดิมนะครับ ใส่เข้าไปเป็นเดิม แค่นี้ลูกค้าก็จะใส่ไปใส่ไปออกกำลังไปปั่นจักรยานตามสบายนะครับ นะครับเหมือนกันนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ
ดูแล้วถ้าถูกใจและเป็นประโยชน์แก่ท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม